แล้วก็มีการเห็นภาพ สาม สอง หนึ่งเราจะเห็นแพะ เฮ้ย ก็จะบอกว่าจุดเริ่มต้นของตัวโปรเจกต์เนี้ยครับก็จะมาจากสิ่งที่อยู่รอบๆตัวหมู่บ้านของผมครับเรียกสั้นๆว่าเป็นชาวไทยทรงดำครับก็จะเป็นชาติพันธุ์หนึ่งที่เขาก็อาศัยอยู่ที่ประเทศไทยตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็เขาจะมีภาษาพูดมีภาษาเขียนเขาจะมีการแต่งกายแล้วก็วัฒนธรรมที่มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาซึ่งตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นไอเดียที่ผมน่าจะเอามาต่อยอดเกี่ยวกับการอนุรักษ์วัฒนธรรมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นไอเดียที่ดีก็เลยเอามาต่อยอดครับ ไอเดียแรกๆนะครับก็คือผมได้มีการคิดไว้ค่อนข้างเยอะและหลายหัวข้อมากแต่ว่าหัวข้อที่ได้เลือกไปเสนอกับทางคณะอาจารย์นะครับก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับศิลปะบำบัดความเครียดซึ่งตรงนี้ผมรู้สึกว่า มันดีฟไป ครับตรงนี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากให้ยุติหัวข้อตรงนี้ไปก่อนแล้วอาจจะ move on ไปหัวข้ออื่นๆเพราะผมรู้สึกว่าการทำหัวข้อที่จะแบบบำบัดความเครียดคนอื่นอะไรเงี้ยแต่ตอนที่ทำผมแค่ รู้สึกว่าสรุปแล้วจริงๆแล้วมันอาจจะกลายเป็นว่าผมอาจจะเครียดเองอะไรอย่างนี้ก็เลยหยุดไปก่อนแล้วก็เริ่มหัวข้อใหม่ดีกว่าครับผม ส่วนตัวคิดว่าการทำงานเป็นระบบครับเพราะว่าจากการทำงานจริงๆผมรู้สึกว่าถ้ามีการทำงานเป็นระบบที่ดีจะทำให้งานราบรื่นขึ้นแล้วก็ทำให้งานเสร็จไวขึ้นนะครับแล้วก็จะเห็นภาพรวมแล้วก็จะเห็น แผนงานที่เราวางไว้ครับซึ่งผมก็เลยคิดว่าการทำงานเป็นระบบเนี่ยค่อนข้างที่สำคัญไม่ว่าเราจะเจองานเล็กหรืองานใหญ่ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีครับผม เอาเอาตามส่วนตัวของผมนะครับก็คือผมจะพักสิ่งที่อยู่ตรงหน้าหรือว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่ก็จะลองเปลี่ยนบรรยากาศออกจากห้องไปลองทำอะไรใหม่ๆหรือว่าอย่างน้อยๆครับแค่เดินออกไปสูดอากาศหรือแค่แบบฟังเพลงตรงเนี้ยก็รู้สึกว่ามันก็โอเคขึ้นแล้วและก็อีกอย่างคือ เอ่อต้องพูดคุยแล้วก็พยายามอย่าสำหรับผมคืออย่าอย่าอยู่คนเดียวมากเพราะว่าบางที เรามีอะไรในหัวเยอะแล้วอาจจะฟุ้งเกินไปเยอะอะไรเงี้ยอยากจะแบบมีอะไรแล้วจะพูดแล้วมีเพื่อนฟังผมคิดว่าตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยถ้าผมไม่ทำสิ่งนี้ผมคิดว่าโปรเจกต์ทุกๆโปรเจกต์ก็คงไม่เสร็จของผมด้วยก็คือการฟังเพลงผมเชื่อว่าทุกคนมีแรงขับเคลื่อนด้วยการฟังเพลงทุกคนครับถ้าไม่มีเพลงก็คือไม่มีงานแน่นอน ครับผม ไทยทรงดำครับ
ขายของ ขายของ
ครับก็ในมุมของรุ่นพี่ถ้ามองในมุมที่เป็นผ่านมาแล้วเนาะก็สามารถพูดได้ก็คืออยากจะแนะนำในส่วนของ การเตรียมตัวแล้วก็สภาพจิตใจเพราะว่า ผมรู้สึกว่าจริงๆถ้าไม่ได้เกี่ยวกับหัวข้อหรือว่าอะไรต่างๆที่มันผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าแบบสภาพจิตใจอ่ะเป็นเหมือนน่าจะเป็น priority แรกๆเลยที่น่าจะให้น้องๆค่อนค่อนข้าง concern ตรงนี้เพราะว่าผมคิดว่ามันสำคัญถ้างานดีทุกอย่างดีแต่ว่าพลังจิตใจมันไม่ดีผมคิดว่าตรงนี้ก็ไม่ไม่สร้างสรรค์เหมือนกันอยากให้น้องๆหรือว่าคนที่กำลังจะเริ่มทำจุนเนาะผมก็อยากให้แบบเตรียมสภาพจิตใจแล้วก็ร่างกายดีๆกินข้าวเยอะๆนอนหลับให้เพียงพอนะครับเพราะว่าตอนทำแล้วก็อาจจะไม่ได้นอน <laughs> ขอบคุณครับ
ครับ